HK1 ศัพท์ 150 คำ สะกดจู้อินพินอิน สัทอักษร ศัพท์ตัวเต็มตัวย่อการคัดตามเส้นขีด แล้วก็การร้อยคำในประโยค เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ คนที่เพิ่งมาเรียนภาษาจีนเลย แล้วก็ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ ก็มาเรียนในตารางเทคนิคการสรุปตัวจู้อิน แล้วก็ตัวพินอิน เสียง แล้วก็วิธีการใช้งาน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัว ดูสารบัญไปก่อนเลยก็ได้ อันนี้คือสารบัญ ทั้งหมดที่บรรจุในเล่มนี้ โอเค มาต่อตรงนี้ น่าสนใจ อย่างตัวนี้มีตัว เจียนทีจื้อกับฝันทีจื้อ ให้ดูด้วยนะคะ วิธีการแล้วก็อ่าน เตออูเอตุยชื่ออินตุยเตออูเอตุยชื่ออินตุยเห็นไหมคะ ตุยปออูปูชื่ออินปูชีอีชีสั่งอินชี ตุยปูฉีแปลว่าขอโทษ ตัวนี้มีลิงก์ไฟล์เสียงด้วยนะคะ ก็คือจะมีลิงก์ไฟล์เสียงให้ไปฝึกอ่านเอง น่าอ่านมาก อันนี้เอาไปคัด ยกตัวอย่างอันหนึ่ง ฟันกวน ร้านอาหาร 我们去饭馆吃饭ไปร้านอาหารเพื่อกินข้าว ก็ฝึกเขียนตามนี้ 2 ประโยค เพี้ยนผังปู้โสยกตัวอย่าง มีอะไรให้มั่ง ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เอี้ยจื้อผัง เอี้ยจื้อผังก็เป็นหมวดศัพท์ที่เกี่ยวกับศีรษะนะคะ ยกตัวอย่างสองคำนี้จะมีเอี้ยจื้อผังอยู่ ต้องเกี่ยวข้องกับศีรษะ หวี่จื้อผัง เกี่ยวกับขนนก หวี่จื้อตี่ ขนนก หมี่จื้อผัง เกี่ยวกับเมล็ด เอ๋อจื้อปู้ หูการฟัง หูจื้อโถ เสือ จูจื้อผัง ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเท้า โจจื้อปู้ วิ่ง หวี่จื้อปู้ ฝน แล้วก็เก๋อจื้อผัง ก็คือหนัง เรามาดูต่อ ย้อนกลับมาเมื่อกี้เหมือนเดิม ไปกันทีละหน้าเลย น่าสนใจมากนะคะ ผู้ที่สนใจจะได้ฉบับสำเนาไปนะคะ ครูปุ้ยขายฉบับสำเนา ตัวต้นฉบับไม่ขาย ตรงนี้จะมีประโยชน์มากถ้าใช้คู่กับบทเรียนเซตคำศัพท์ 19 บทนะคะ ราคา 28,500 บาท สนใจก็ทักที่ lineOA @456mbexu เฉพาะเล่มนี้ 799 นะคะ รวมค่าส่งอีก 30 บาท เป็น 829 ทักมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ เรียนก่อนเป็นก่อน โอเค วันนี้ 再见 คัดจีนเครือปุ้ยครูปุ้ย 再见。